สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ โอ้ สุดยอดครับนี่ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูรถขนน้ำมันของเสี่ยส้มโอนะครับนี่ หรือว่าเสี่ยชายใหญ่นะครับ นี่ครับ <laughs> แบบนี้นี่ลุยได้ทุกที่นะครับ นี่ไม่มีปัญหาเรื่องติดหล่มแน่นอนนะครับนี่ ดูยางครับ <laughs> เฉพาะยางนี่น่าจะซื้อมอไซค์ได้คันหนึ่งเลย <laughs> โอ้สุดยอดมากครับ นี่ลุยได้ทุกพื้นที่นะครับ แบบนี้ โอ้เสี่ยส้มโอนี่เข้าใจสรรหารถนะครับ หารถมามาไว้ใช้งานนะครับนี่ นี่จะขับเคลื่อนโอ้ขับเคลื่อนสี่ล้อเลยครับนี่ ดี โฟร์ ดี ครับ โตโยต้า <laughs> ไปแล้วครับ ไปซื้อน้ำมันละ ส่วนเทรลเลอร์ก็ นี่ครับ อุ่นเครื่องรอแล้ว รอเจ้าสิทธิ์เจริญนะครับ หรือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยก็จะออกเกี่ยวแล้วครับ เป่ากรอง เก็บ นิดเก็บหน่อย เพิ่งใส่เบาะเสร็จครับ นี่ครับสตาร์ทเครื่องรอแล้ว เอ้า เอ๊ะมันคืออะไรนี่ มันคืออะไรยังพี่น้อง <laughs> เอ้า โอ้ <laughs> นี่ครับ แกขับเองเลยบอส โอ้ ระบบเบรกดีมากเลยครับ อันนั้นเครื่องอะไรครับเท่าไหร่ นั่นน่ะ
อันนั้นเครื่องโรยปุ๋ยครับ
โอ้โรยปุ๋ย โรยปุ๋ยขี้ไก่ป่ะ แรงเถอะเนาะ จึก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  ดิ้นเหมือนไฮดรอลิกขาดเลยครับ
กันปะ กันก็ถึงง่ายอยู่ กันเนาะ เดี๋ยวจะทำที่ มันมาแล้วจากวิศวะชายทุ่ง ล็อกเบรกไว้เหรอ เบรกมือ อยู่ไหม อยู่
นี่ครับเครื่องโรยปุ๋ยไม่ต้องเอาลง
แต่ว่า รถเกี่ยวมาเหยียบตรงนี้ปึ๊บ
จะย้ายไปใกล้ๆครับไม่ไกลไปเกี่ยวไม่ไกลนะครับ เกี่ยวข้างๆอูนี่แหละประมาณสองร้อยเมตรนะครับ เจ้าของไปรอแต่เช้าแล้ว นี่นะครับการจะเล่นรถเกี่ยวนี่ต้องมีช่างประจำอย่างนี้นะครับ ถ้าทุกอย่างมีแต่จ้างเขานี่โอ้ยลำบากครับ
ขอโทษครับพี่หาคนนี้
ลำบากแน่อันนี้มีช่างประจำอยู่เลย
ขอโทษครับพี่หาคนนี้
คือมีปัญหาอะไรก็ทำเองเลยครับ ถ้าแกอยากไปแล้วครับ ช่วยปลดอันนั้นปลดอันนี้ <laughs> ปลดสายเชื่อมออก
ลงไหม
อยากให้ เจ้าสิทธิ์เจริญออกไปเกี่ยวแล้ว
เปล่าได้เอาไปไหนออกเลยเหรอ
เอาบุญไหนหอดกูบุญไหนเฉลือโลกันเนาะ
โอ้ มาละโอ้
<laughs>
กองนี่ต้องเป่าทุกวันไหม ใช่ไหม สามวันเป่าครั้งก็ได้แต่ว่าต้องมีกระบองสามลูก สามวันเป่าครั้งเดียว สำคัญเลยประมาณสาม โอ้ย มันตัวนี้ไหมนิดเดียวเองไหม
อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ ใส่แบตแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
เอ๊ะจบแท้
สวัสดีครับ